บทที่ 4 รายงานสรุปผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาล เป็นรายงานสรุปผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาลในระดับกรมหรือหน่วยงานสำหรับให้หน่วยรับงบประมาณผู้จัดทำคำของงบประมาณใช้ประกอบการพิจารณาคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปี ผู้ใช้งานหน่วยรับงบประมาณสามารถค้นหาและดูรายงานการส่งข้อมูลคำของงบประมาณได้ตามปีงบประมาณที่เลือก โดยค่าเริ่มต้นของรายการจะแสดงข้อมูลของปีงบประมาณปัจจุบันในระดับกรมหรือหน่วยงานจำแนกตามค่าความเสี่ยง เมื่อกดดูเพิ่มเติมระบบจะแสดงตารางรายงานข้อมูลคำของงบประมาณจำแนกตามความเสี่ยงตามปีงบประมาณที่เลือกในระดับกรมหรือหน่วยงานโดยจะแสดงรายละเอียดคะแนนความเสี่ยงในแต่ละด้านพร้อมค่าเฉลี่ยความเสี่ยงในแต่ละด้าน รายงานจำแนกตามข้อมูลการส่งคำขอ ผู้ใช้งานสามารถค้นหาและดูรายงานการส่งข้อมูลคำของงบประมาณได้ตามปีงบประมาณที่เลือก โดยค่าเริ่มต้นของรายการจะแสดงข้อมูลของปีงบประมาณปัจจุบันในระดับกรมหรือหน่วยงานจำแนกตามค่าความเสี่ยง เมื่อกดดูรายละเอียดระบบจะแสดงตารางรายงานข้อมูลคำของงบประมาณจำแนกตามความเสี่ยงตามปีงบประมาณที่เลือกโดยจะแสดงรายละเอียดแยกเป็นโครงการรายการที่สำนักงบประมาณพิจารณาแล้วและโครงการรายการที่สำนักงบประมาณยังไม่ได้พิจารณา รายงานจำแนกตามมิติต่างๆ ประกอบด้วยรายงานที่จำแนกตามมิติต่างๆ 3 ประเภทคือ รายงานจำแนกตามมิติธรรมาภิบาล รายงานจำแนกตามมิติลักษณะงาน รายงานจำแนกตามมิติยุทธศาสตร์ รายงานจำแนกตามมิติธรรมาภิบาล ผู้ใช้งานสามารถค้นหาและดูรายงานการส่งข้อมูลคำของงบประมาณได้ตามปีงบประมาณและตามหลักธรรมาภิบาลที่เลือก โดยค่าเริ่มต้นของรายการจะแสดงข้อมูลของปีงบประมาณปัจจุบันในระดับกรมหรือหน่วยงานจำแนกตามหลักธรรมาภิบาลค่าความเสี่ยงจำนวนโครงการรายการข้อมูลโครงการรายการและจำนวนวงเงินงบประมาณทั้งสิ้นของโครงการรายการและของทุกโครงการรายการรวมกัน รายงานจำแนกตามมิติลักษณะงาน ผู้ใช้งานสามารถค้นหาและดูรายงานการส่งข้อมูลคำของงบประมาณได้ตามปีงบประมาณและตามลักษณะโครงการรายการที่เลือก โดยค่าเริ่มต้นของรายการจะแสดงข้อมูลของปีงบประมาณปัจจุบันในระดับกรมหรือหน่วยงานจำแนกตามลักษณะโครงการรายการค่าความเสี่ยงจำนวนโครงการรายการข้อมูลโครงการรายการจำนวนวงเงินงบประมาณทั้งสิ้นของโครงการรายการและของทุกโครงการรายการรวมกัน รายงานจำแนกตามมิติยุทธศาสตร์ ผู้ใช้งานสามารถค้นหาและดูรายงานการส่งข้อมูลคำของงบประมาณได้ตามปีงบประมาณและตามมิติยุทธศาสตร์และแผนงานที่เลือก โดยค่าเริ่มต้นของรายการจะแสดงข้อมูลของปีงบประมาณปัจจุบันในระดับกรมหรือหน่วยงานจำแนกตามมิติยุทธศาสตร์ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนย่อยของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ค่าความเสี่ยง จำนวนโครงการรายการ ข้อมูลโครงการรายการ จำนวนวงเงินงบประมาณทั้งสิ้นของโครงการรายการและของทุกโครงการรายการรวมกัน